ชื่อฟ้าค่ะ
คุณฟ้าคอแข็งขนาดไหน
ก็ระดับหนึ่งค่ะ
ก็ระดับหนึ่งให้คะแนนได้ไหมศูนย์ถึงสิบคอแข็งระดับไหน
ให้แปดแล้วกันค่ะ
คอแข็งมากนะ ให้นิยามความเป็นตัวเองสามคำ
สวย น่ารักแล้วก็อ๋องค่ะ
สวยน่ารักอ๋องเอ้ยเห็น Warm Up แล้วเรานึกถึงสิ่งไหนเป็นสิ่งแรกเลย
งานใจไหมคะ
งานใจโอ้โหเพิ่งจบไปเลยนะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเพลงไหนที่ได้ยินแล้วจะต้องลุกเต้น
เพลงไหนแล้วต้องลุกเต้นหมอลำไหมคะ
หมอลำโอ้โห
ข้ามเพจไปเลย
แล้วอยากจะให้ส่งเพลงแนวพลังบวกนิดนึง
คลื่นไหมคะ
เพลงคลื่น
ใช่ค่ะเพลงคลื่นค่ะ
แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม
ช่วงนี้ฟังเพลงนี้ค่ะ
เวลาเรามาเที่ยวมา hang out กับเพื่อนเนี้ยค่ะ ตื่นเช้ามามีแฮงบ้างไหมคะ
ค่ะ แหงค่ะ
เวลาแฮงนี่มีอาการยังไงบ้าง
โหตื่นลุกไม่ไหวแล้วปวดหัวค่ะวันนั้นคือไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ นอนอย่างเดียวนะ ถ้าแฮงขนาดนี้เรามีตัวช่วยให้ นี่เลยค่ะ ตัวช่วยสำหรับคนที่ดื่มบ่อยๆ ดื่มหนักๆแล้วแฮงนะคะ มีไวท์นะคะ รับรองว่าไม่แฮงอย่างแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นวิตามินนะคะ จากคุณหมอสูตรจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ ไม่แฮงไม่พังแล้วก็ไม่โทรมนะคะ Good Vibe Good Life พกไว้ไม่แฮง
กูด ไว้กูดไลท์พกไว้ไม่แห้ง
โชว์วาร์ปเลยจ้า